สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอในเรื่องมรดกหนี้ค่ะ ในทางกฎหมายนะคะ เมื่อคนเราเสียชีวิตแล้วค่ะ ทั้งทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยก็จะตกเป็นมรดกให้กับทายาท แต่กฎหมายค่ะก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะคะ จริงๆแล้วค่ะกฎหมายเนี่ยบัญญัติไว้เลยว่าทายาทต้องรับผิดในหนี้สินของเจ้ามรดก ไม่เกินจำนวนทรัพย์มรดกที่ตัวเองได้รับมา ยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะ สมมุติว่าเจ้ามรดกเสียชีวิตนะคะ มีเงินในบัญชี สองแสน แต่ว่ามีหนี้สิน หนึ่งล้านบาท กรณีแบบนี้ค่ะ ทายาทรับมรดกมาเท่าไหร่ล่ะ สมมุติถ้าเกิดมีลูกสองคน รับมรดกไปคนละ หนึ่งแสน บาท ลูกทั้งสองคนก็ต้องใช้หนี้ หนึ่งล้านบาทของพ่อแม่ ใช่ แต่ว่าใช้หนี้แค่ไม่เกินส่วนที่ตัวเองรับมรดกมา ดังนั้นถ้าลูกสองคนรับมรดกมาคนละแสน ก็ใช้หนี้หนึ่งล้านไม่เกินจำนวนทรัพย์มรดกที่ตัวเองได้รับมาหรือถ้าเกิดเรารับมาคนเดียวเลย สองแสน บาท เราก็ใช้หนี้แค่ไม่เกิน สองแสน บาท ทีนี้ถ้ามีคำถามว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่มีทรัพย์มรดกเลยล่ะ หรือพ่อแม่มีทรัพย์มรดกแต่มันไม่ใช่เงินล่ะ อ่า เรามาตอบคำถามในกรณีที่พ่อแม่ไม่มีทรัพย์มรดกก่อน หากพ่อแม่ไม่มีทรัพย์มรดกเลยมีแต่หนี้ นะคะ หรือว่าเรามีสามีเนาะ แล้วสามีเราเสียชีวิต แล้วสามีเราไม่มีมรดกอะไรให้เราเลยมีแต่หนี้ กรณีแบบนี้นะคะ คนที่เป็นทายาท ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นภรรยา เป็นพ่อ เป็นแม่ก็ตามกฎหมายเลยค่ะ รับผิดในหนี้สินเพียงเท่าที่ไม่เกินจำนวนทรัพย์มรดกที่ตัวเองได้รับมา ดังนั้นเมื่อตัวเองไม่มีมรดกอะไรที่ได้รับมาเลย ก็ไม่ต้องชำระหนี้เลยเช่นกัน อ่ะแล้วเจ้าหนี้เขาจะทำยังไงล่ะ เจ้าหนี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปฟ้องกองมรดก เพื่อให้รับผิดในหนี้สินของตัวเองต่อไป แต่ก็มีสิ่งที่อยากจะต้องเตือนกันแรงๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ทราบ บางทีเนี่ยในระหว่างที่เรากำลังสับสนงุนงง ก็ปรากฏว่าเจ้าหนี้ก็มาถึงว่าเนี่ยเราต้องใช้หนี้แทนแม่นะ ต้องใช้หนี้แทนแฟนที่เสียชีวิตไปนะ แล้วก็เอาหนังสือสัญญา รับสภาพหนี้หรือสัญญาชำระหนี้แทนมาให้เราเซ็น ในระหว่างนั้นเนี่ยเรากำลังงงๆ เรากำลังตกใจอยู่ เออพ่อแม่เราเป็นหนี้เนาะ เราก็เลยไปเซ็น ซึ่งตรงนี้ผลในทางกฎหมายจะต่างไปเลยนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปเซ็นรับสภาพหนี้ตรงนี้ หรือไปเซ็นยอมชำระหนี้แทนผู้ตายตรงนี้เมื่อไหร่ หนี้ก้อนนั้นจากที่เราไม่ต้องชำระเลยอะค่ะ ก็กลายเป็นว่ากลายเป็นหนี้ของเราแล้ว ทีเนี้ยเราเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ต้องหาเงินหรือหาทรัพย์สินมาใช้หนี้แทนให้กับเจ้ามรดกต่อไป สมมุติว่าทรัพย์มรดกมันไม่ใช่เงินล่ะ แต่หนี้มันเป็นหนี้เงิน ถ้าทรัพย์มรดกเป็นทรัพย์สินที่ไม่ใช่เงิน ยกตัวอย่างเช่น เป็นบ้าน เป็นรถ เป็นที่ดินใช่ค่ะ แม้มันจะไม่ใช่เงิน แต่มันคือทรัพย์มรดก และมันแปลงเป็นเงินได้ ดังนั้นแม้เราจะรับทรัพย์มรดกมาเป็นตัวทรัพย์สิน เราก็จำเป็นที่จะต้องขายทรัพย์สินนั้นนะคะ เพื่อที่จะเอาทรัพย์สินนั้นมาเป็นเงิน และเอาเงินนั้นชำระหนี้ทั้งหมดให้กับเจ้าหนี้ไป ตามจำนวนที่เราขายขายได้ค่ะ มรดกเป็นสิ่งที่ควรจะเอาไว้สร้างอนาคตให้กับลูกหลาน ไม่ควรที่จะให้เป็นพันธนาการกับชีวิตในหนี้สินที่เราทิ้งไว้นะคะ ถ้ามีปัญหาข้อกฎหมายใดๆ ก็ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนทั่วประเทศยินดีให้ความช่วยเหลือ หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด อัยการช่วยได้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ